สบายดีทุกคน เลาะไปแถวนี้แล้วเนาะ เลาะไปตามทาง ทางรถไถ โอ้ยิงเลยเมื่อกี้นี่ บ่ทึกนะเมื่อกี้นี่ยิงนี่ หันเมื่อกี้นี่ ปิ่นพึบๆไปเสย หาเลาะไปตามทางนี่แล้วเนาะ ทางก็มีน้ำ น้ำบ่อมันแตะเนาะยามฝน ใต้ยาอุ่นยุงก็ทุกคน เพราะว่าไปบ่ได้นะคันบ่มียาอุ่นยุง ต้องใช้ยาอุ่นยุง เอาเอามา หักเป็นถอนๆมา ใส่ยาเรียบร้อยนะ ยา จุดยาอุ่นยุง กันบ่จุดนี้มัน ยุงลายนะยามฝนมันมียุงลาย ไปบ่ได้ โอ้จักมาหยังเนาะอยู่ กกมันสูง บ่มีสัตว์กินเลยวะเนาะ นี่เป็นเขตไร่เขาเนาะเขตไร่ของพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเขานี่แหละ หาเลาะไป ตามมื้อนี้แหละเนาะ กัน มีก็สิมีก็เล่น นกน้อยเลยแถวนี้แหละ ยังบ่เห็นหยังซ้ำทุกคน มันจะเป็นห้วยเนาะ แง้มันนี่ห้วยห้วยแง้ห้วยแซะ น้ำเย็นขนาด โอ้นกเลย โอ้นกนกนก นี่ หนองควาย บ่อนควายแม่ บ่อนมันสีมันส้น ควายเขาปล่อยขึ้นดง เอาสิเลาะห้วยขึ้นไปเลย อ่าเลาะมาได้หึงแล้วแต่บ่เห็น บ่เห็นหยังเลยเนาะ ก็เล่นนกน้อยก็บ่เห็นเลย เดี๋ยวเราสิมาหา ยามยามเบิ่งตั้มตั้มพ่อเฒ่า มีพอเท่าเราเอ็ด อันนี้เป็น กับดักอีกแบบหนึ่ง คนตะเก้าคนบูฮานตะเก้าเขาใช้ มีแต่ไม้กับเคิน บ่มีหยัง ก็ไม้คือเขาเอ็ด แต่ข้อยก็เอ็ดบ่เป็นแล้วเนาะ คนตะเก้าเขามักเอ็ดแบบนี้ เราเอ็ดไว้ หลายอยู่เนาะ หลายหลางอยู่เลย เจ็ดแปดอ่างบ่แล้ว บ่ถึกเนาะต่ำเรา ไปวันหันสุด ยามต่ำครับบ่ถึกเนาะ เดี๋ยวเราสิเลาะมือ เบิ่งต่ำ โอ้ ลักษณะนี้แต่ข้อยเอ็ดมีเป็นแล้วเนาะ แต่คนแต่เก่าเขาเอ็ดเป็น คันมีแม่นคนแต่เก่าแต่กี้อีหลี เว้าต่ำนี่น่าจะมีรู้จักอีหลีเด้เนาะ ว่า เขาย้ายเอ็ดอะไรนี่ วัยรุ่น สมัยนี้ก็ บ่รู้จักหยังเลยเนาะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ไม้แล้ว แฟดไปในนี้แล้วเนาะ เอ็ดตัดค้องตัด ค้องไป แล้วก็เอ็ดต่ำใช่แบบนี้ อันนี้ก็เป็นไม้พะเทาเนาะ ปลูกเป็นต้น เต็มอยู่ โอ้เห็ดขาวก็มีนะ เห็ดขาว มีมะขิดพร้อม มะเพ็ดมะเพ็ด น้ำสร้าง น้ำไหลผ่าน้ำสร้าง น้ำห้วย ใส่ดีขนาด เลาะเมื่อแล้วทุกคนเลย บ่ได้หยังเลยเนาะ ถ้าเบิ่งเลาะทางเมื่อมันสิมีหยังแหน่เนาะ ฮอดบ่อน ด่านนี้แล้วเนาะ ก็บ่ได้หยัง หายิงเพิด ยิงปืนสองบาทเนาะมีถือ สองบาทสามบาทนี่แหละ ยิงกับ ยิงกับในบ้านหนึ่ง เสียดายบ่ได้ซ้ำ ก็สิเมื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวเรา สิจบลงส่ำนี้แล้วเนาะคลิปนี้ก็